ความฝันของเด็กชายโล้น สวัสดีครับผมเด็กชายโล้น ผมเป็นเด็กที่มีนิสัยดุร้ายก้าวร้าวน่อมแนมเพ้อเจ้อออกจะปัญญาอ่อนนิดนิดโล้นฝันไว้ว่าโตขึ้นโล้นจะได้มีเมียมีลูกแต่โล้นยังเด็กยังไม่จบอนุบาล3พูดแล้วก็เขินเบยสะเดยแต่อามาบอกว่าถ้าโล้นจบอนุบาล3แล้วจะให้โล้นมีเมียได้โล้นดีใจมากที่โล้นจะได้มีเบียร์แต่โล้นยังอยู่แค่อนุบาลสอนสงสัยโล้นจะต้องปรึกษาคุณครูแอนครูแอนบอกว่าให้โล้นทำใจเพราะยังไงโล้นคงเรียนไม่จบทำไงล่ะทีนี้โล้นอยากมีเบียร์คำพูดของครูแอนทำให้โล้นสะเทือนใจมากโล้นอยากกินเหล้าแต่โล้นยังเด็กกินไม่ได้โล้นเลยขอตังอามา5 บาทออกไปซื้อนมตราบัวแดงแล้วก็ไก่สดบดผสมถั่วดำขยำแกลบมากินแก้เครียดแต่พอกินแล้วโล้นเครียดหนักกว่าเดิมเพราะโล้นขี้แตกรดกางเกงสงสัยเป็นเพราะไก่สดบดผสมถั่วดำขยำแกลบโล้นเลยถอดกางเกงออกแล้วเข้าไปล้างตูดในห้องน้ำทันใดนั้นโล้นก็นึกได้ว่าสะเดยโล้นล้างตูดไม่เป็นโล้นเลยเรียกอามามาล้างตูดให้พอล้างเสร็จโล้นออกมาจากห้องน้ำเจอเจ้าเอ็มมานูเอลมันคาบกางเกงโล้นไปทำไงดีโล้นเลยวิ่งตามเอ็มมานูเอลออกไปข้างนอกเอ็มมานูเอลวิ่งเร็วมากโล้นวิ่งตามไม่ทันโล้นเหนื่อยแถมปวดขี้ด้วยแต่ทำไงได้นั่นมันกางเกงตัวโปรดโล้นเอ็มมานูเอลมันพาโล้นวิ่งไปไกลมากผ่านเซเว่นผ่านตลาดและระหว่างทางโล้นได้เจอว่าที่ภรรยานั่นคือน้องแนนซี่โล้นดีใจมากเลยหยุดคุยกับน้องแนนซี่คุยได้สักพักโล้นนึกได้ว่าสะเดยโล้นไม่ได้ใส่กางเกงแถมมีขี้ติดตูดทันใดนั้นแนนซี่พูดขึ้นมาว่าช้างน้อยโล้นทำไมเล็กจังโล้นจึงตอบไปว่าผมไม่เล็กนะครับแค่มันยังไม่โตน้องแนนซี่ขำโล้นเลยแก้เขินและเอ่ยถามน้องแนนซี่ว่าช้างกูอยู่ไหนแล้วโล้นก็รีบวิ่งกลับบ้านด้วยความอายแต่พอโล้นวิ่งมาถึงบ้านโล้นไม่เจอเอ็มมานูเอลสงสัยมันจะหลงทางโล้นเลยโทรแจ้ง 191 ทันใดนั้นก็มีตำรวจมาที่หน้าบ้านโล้น โล้นกลัวมากโล้นไม่ได้ทำผิด เจ้าเอ็มมานูเอลมันตายเพราะมันกินขี้ที่มีเชื้อไวรัสโรตาของโล้น ไม่นะโล้นไม่ได้ฆ่าเอ็มมานูเอล ทันใดนั้นโล้นก็สะดุ้งตื่น สะเดย นี่มันฝันนี่หว่า แต่สิ่งที่เป็นจริงหลังโล้นตื่นคือโล้นขี้แตกลดกางเกง แถมเยี่ยวลดที่นอนด้วย ใบอ่อนมาก ทำไมแถวแม่งเถื่อนและโหด ขนาดนี้ โล้นกลัวเลยไม่อยากนอนและสะเดย